ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำตัวเครื่อง อี แอล เอ สามสองศูนย์ นะครับ เป็นตัวเครื่อง supply ไฟสำหรับตรวจเช็คอุปกรณ์ High Voltage นะครับของรถไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ปลั๊กสายไฟเสียบต่อไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ และตัวเครื่องสแกนนะครับ ที่ต้องมีซอฟต์แวร์ EV นะครับผม และอุปกรณ์ปลั๊กเสียบนะครับของ OBD ทู นะครับนี่ครับชุดปลั๊กเสียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คคอมแอร์ไฟฟ้าของรถ BYD กันเลยครับ ต่อไปครับเราจะมาดูขั้วที่ตัวปลั๊กคอมเพรสเซอร์กันนะครับ ว่าขั้วปลั๊กเส้นไหนเป็นขั้วสัญญาณส่งสัญญาณนะครับ โดยเข้าที่ตัวเครื่องสแกนครับ กดเข้าที่โปรแกรม Service Function ครับ ให้เลือกเมนูที่เช็คคอม EV นะครับ กดตกลงครับ ให้เลือกหัวข้อที่ Compressor Brand นะครับ แบรนด์ของตัวคอมนะครับ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้เป็นของ BYD นะครับ ตรงตัวเลยนะครับ ให้เราเลือก BYD ต่อไปเปิดสวิตช์ตัวเครื่องครับ อี แอล ตัว supply ไฟ อี แอล เอ สามสองศูนย์ ครับ ครับผม ด้านนี้จะเป็นด้านของกระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ Low Voltage นะครับ อันด้านนี้เป็นการปล่อยกระแสไฟของ High Voltage นะครับ จะมีระบุนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ High Voltage หกร้อยห้าสิบสาม นะครับ ตามสเปคของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ของคอมแอร์ การ test ทดสอบครับว่าคอมแอร์ตัวนี้ทำงานได้ปกติไหมนะครับ กดที่ฟังก์ชัน Start ครับนะฮะ Start แล้วนะครับ ดูนะครับนะฮะกระแสไฟขึ้นมาแล้วครับ ที่ตัว supply ไฟนะฮะเห็นนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับนะครับ นี่คือวิธีการ test ทดสอบตัวคอมเพรสเซอร์ของรถไฟฟ้านะครับของ BYD และที่ต้องใช้ควบคู่กันด้วยคือตัว supply ไฟนะครับ ตัวชุดเครื่อง อี แอล เอ สามสองศูนย์ ครับ ที่ปล่อยกระแสไฟ High Voltage ไว้สำหรับตัวเช็คอุปกรณ์ของรถไฟฟ้าครับผม
หากลูกค้าสนใจสินค้าสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หรือพนักงานขายของ Launch PE ได้เลยนะครับ